คือผมเคยทํางานประจํามา10ปีแล้วตอนนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันนะตอนนั้นคือโซมมากทั้งที่อายุน้อยกว่าน,นี้เป็น10ปีอะ่ะแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมดูเด็กกว่าด้วยซ้ําแล้วดูแข็งแรงกว่าตอน10ปีที่แล้วด้วยยยเ<ม>ผมว่ามันมาจากเรื่องของการกินเนี่ยซะเยอะนะ<ม>ตอนนั้นเนี่ยตื่นเช้ามารีบไปทํางานเนาะ<ม>ก็จังฟูดก็แวะแล้วเอาง่ายๆย,ยัดๆ,ๆแล้วก็วทำงานไปเที่ยงก็รีบๆกินอ,<ม>อ่ะเย็นๆนี่ก็ซัดมือใหญ่เลยเต็มที่เลย ก็อ้วนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครัก็เริ่มมันก็ไม่ได้อ้วนมากมันก็มีพุงอ่ะผมว่ามัพุงก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่พอตั้งแต่เนี่ยฮะมากินตัวซิเวย์พลัสนะะก็ชัดเจนเลยว่าเออมันได้โปรตีนที่ครบแล้วมันทําให้เราไม่ค่อยหิวมันเหมือนกับพอโปรตีนมันได้ในปริมาณที่ร่างกายมันต้องการแล้วเนี่ยไอสวิตความอยากเนี่ยมันก็มันไม่ค่อยอยากกินสุกกินจีบแล้วมันไม่ได้มีแค่โปรตีนเนอะอันนี้ผมขออนุญาตหยิบมาให้ดูด้วย มันก็จะมีวิตามินเกลือแร่เป็นวิตามินเป็นมัลติวิตามินเลยวิตามินรวมแล้วก็เกลือแร่รวมมันก็ทําให้แบบพอร่างกายได้รับวิตามินเกลือแร่ครบถ้วนนะแล้วก็มีโปรตีนมีใยอาหารมีคาร์โบไฮเดรตอะไรครบหมดเลยเนี่ยมันก็เลยทําให้แบบเราสามารถที่จะอิ่มแล้วก็พอแล้วอผมว่าไอ้ที่หอวยหวยหิวหทั้งหลายเนี่ยผมว่าคนเราไม่ได้ขาดอาหารนะแต่มันขาดสารอาหารนะพี่โด คือตัวนี้เองเนี่ยผมเห็นเพราะว่าเป็นเป็นสินค้าที่ดังมากเป็นโปรดักที่ดังมากเพราะว่าดีไอคอนเลือกดาราระดับประเทศมาเป็นพรีเซนเตอร์ซึ่งสวนกระแสมากครับดาราค่าตัวแพงแล้วใช้ดาราเบอร์หนึ่งด้วยนะฮะเลือกใครเป็นพรีเซนเตอร์นะครับก็คนตาม IG เยอะสุดในประเทศไทยเนาะเป็นดาราชายที่มีคนตามไ g เยอะสุดในประเทศไทยตลาดไทยก็น้องบอยประกอบว้าวคือคนนี้ฮะ ดังมากแล้วเขาออกกําลังกายอยู่แล้วด้วยบอดี้รูปร่างดีและเขาก็อินกับสินค้าคือปกติพรีเซนเตอร์เนี่ยอาจจะมาถืออย่างเดียวคือมันมีเยอะพี่วงการนี้พี่พี่ดู้วยล่ะเราเราคุยกันแบบตรงไปตรงมาไม่เฟ้นะคือบางคนเนี่ยผมบอกเลยนะแบบพูดพวกเนี่ยเขาไม่โง่นะเขาฉลาดเขาแบบดาราเออมึงก็จ้างมาถือแหละถูกไหมบางทีคนเขาก็จะคิดแบบนี้ต้องบอกว่าพอบอยเขาได้เปิดใจคุยกันนะ คือมันไม่เหมือนก่อนที่แบบดารามารับมั่วเขารับมั่วอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะพี่โดคือเขาก็คือบอยเนี่ยเขาจบเภสัชจุฬาอ่าแล้วเขาอะขอดูอินกิวเดียน์ก่อนเลยเพราะว่าเขาเป็นคนมีความรู้นะฮะจริงจริงโดยตัวเบสของตัวน้องบอยเลยเนี่ยความรู้แน่นปึกแต่ผมว่าความหลออเขาเนี่ยผลผลพวงมากกว่าด้วยซ้ำอ่ะเขาก็ดูอินกิีเดียนจนเขามั่นใจครับอ่าแล้วก็ทางช่องก็ดูดูก็ผู้จัดการก็ดูก็เช็คหมด ตรวจสอบออยอตรวจสอบทุกอย่างจนเขามั่นใจจริงฮะแล้วเขากินแล้วเขาเห็นผลจริงๆว่าเฮ้ยแบบเออมันอิ่มท้องอยู่นนแล้วก็เขาก็เลิกกินเวย,ยี่ห้ออื่นนะ<อ>ที่เขาเคยกินมาเพราะเขารู้สึกว่าไอ้ตัวนี้กินแล้วฟื้นฟูกล้ามเนื้อเขาได้ดีกว่าเวลาเขาเล่นเวก็ง่ายง่ายนะแค่ฉีดชึบอย่างนี้อ่าแล้วก็เทใส่แล้วมันอร่อยรสมันเป็นรสนมกล้วยเกาหลีพี่โด อันนี้ยังไม่ได้ขย่าเท่าไหร่นะพี่ดลองดมคุณผู้ชมคือกลิ่นกล้วยเลยอ่ะหอมเลยอ่ะกล้วยเกาหลีมากเนี่ยรสเดียวกันเลยคืออร่อยมากมาบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ทานแล้วจะรูปร่างดีนะฮะเดี๋ยวทานแล้วจะหน้าเด็กเหมือนคุณพอด้วยเพราะมันมีมัลติวิตามินค่อนข้างเยอะด้วยใช่แล้วกินง่ายกินง่ายกินง่ายกว่าเวท่วทไปเยอะครับอันเนี้ผู้หญิงกิน สชเยอะเพราะว่ามันแทนมื้ออาหารแทนที่สมมติว่าอย่างพี่ด้ยจะไปกินตอนดึกๆอย่างเงี้ยหมูกระทะบ้างข้าวต้มข้างทางบ้างอะไรเงี้ยพวกนั้นแคลอรี่มันสูงไขมันบางทีสูงอย่างเงี้ยมันกินแล้วก็มานอนมันก็ต้องอ้วนอยู่แล้วอันนี้ธรรมชาติแต่ถ้าสมมติว่าเราหิวกลางคืนยเงี้ยเราก็แค่เดินออกมาแล้วก็ฉี่เช็คเชคลยอิ่มแล้วอิ่มแล้วมันได้สารมากไงอ่าเนี้ยสาคัญแล้วเวลานอนมันต้องฟื้นฟูบางทีฟื้นฟูร่างกายเนี่ย ถ้าไม่มีวิตามินเกลือแร่และโปรตีนที่มันเพียงพอเนี่ยกลายเป็นว่านอนคืนนั้นก็ฟาวเนกันมันก็ซ่อมแซมได้ไม่เต็มที่ตื่นมาก็ไม่เฟรชอันนี้กินแล้วหลับดีหลับดีด้วยหลับดีหลับลึกเลยใครนอนไม่หลับผมแนะนําเลยนะกินที้เลยหลับปุ๋ยและหลับลึกเลยเนี่แหละคือเป็นเคล็ดลับสุขภาพดีของซีรุ่นใหม่ ที่ uh huh. ใช้สมองตลอดเวลาทำงานหนักมากแต่ไม่เคยป่วยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลมาหลายปีสุขภาพดีแล้วหน้าเด็กด,ด้วย <c oughs> ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ในบริษัทตัวเองนี่แหละ